สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นยอดกุมารรถสวยจ่าเจตพบกับทางด้านยอดกัน ช้างนครศรีพิกัดน้ำหนัก 106 ปอนด์ คู่สองจะเป็นทางด้านเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านฤทธิชัยอเพชรสมานพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเมาคลี วันของโอม MBK พบกับทางด้านเพชรเหนือ ตองขาวเชียงใหม่ พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ และคู่เอกรายการนี้ก็จะเป็นคัมแบ็กทีเคยุทธนา ต่อน้ำหนักให้เพชรกิติเชียร์พรามินทา 129 ต่อ 130 ปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ไลน์ผักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก ช่อง7สีช่อง3บอมน้อยนี่เปิดมาก่อนวันชก2 วัน 3 วันเลย รายการศึกมวยวันนี่เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักนะครับเปิดให้เราได้เข้าไปดูเข้าไปศึกษาเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยชก หลายๆต่อได้ลองไปทางไหนเราจะรู้เราจะเห็น ด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ และก็ที่ตรงนี้นะครับราคา100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราได้เอาตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ คู่แรกนั้นยอดกุมารมา106 ทอพิกัด ยอดกันมา 106.2 ลดไป 0.2 เพชรวิเศษมา 126 ฤทธิชัย 126 พันธพิกัด เมาคลีมา 128.6 ลดไป 0.6 เพชรเหนือมา 128 ปอนด์พิกัด คัมแบ็ก มา 132 ปอนด์โอ้โห ลดไปกิโลเศษๆเลยนะครับลดไป 3 ปอนด์ เพชรกิติมา 130 ปอนด์เท่าพิกัด นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นยอดกุมาร ตัวนี้เตะต่อยรุนแรงเขาเกมฉลาดรวดเร็ว เจอเขายอดกันนี่ประเภทฝีมือเช่นเดียวกัน หนักแรงทุกลูก ความเก๋าอยู่ที่ยอดกุมารแต่ว่าร่างกายอยู่ที่ยอดกัน คู่นี้เรทเปิดมาไม่ห่าง ผมชอบที่ยอดกันช้างนครศรีความมั่นคง ความหนักแรงผมมองว่าดีกว่านิดๆเข้าแล้วระบบตัวบางทุนนะครับคู่นี้ใกล้เคียงกันมาก คู่ที่2ครับเพชรพิเศษเพชรเขตเพชร ซ้อมจึงมันผู้จัดหนักแรงมีอนาคตฤทธิชัยในประเภทหนักแรง เป็นมวยที่มีลูกหมานนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรพิเศษเพชรเขตเพชร ดีกว่าค่อนข้างเยอะ อยากได้เท่าไหร่จะเดาถ้าแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพง 8 1 10 1ฉะนั้นก็ออกตัวบางทุนเอานะครับ คู่ที่3ครับเมาคลีเพชร40,000เมื่อเช้ามาลดอยู่ 0.6 กับเพชรเหนือเพชรเหนือนี่หนักแรง เมาคลีเนี่ยเข่าในแข็งแกร่งหนักแรงหน้าเสือดีเพชรเหนือนี่หนักแรงทุกลูกต้นๆนี่อันตรายเพราะว่าเพชรเหนือนี่แกร่ง แต่ว่าปลายๆผมมองว่าต้านเขาเมาคลีไม่อยู่ รอดูสัก2ยกก่อนนะครับผลไปแล้วค่อยเข้าไมคลีวันคมบีเคนะครับ มาถึงคู่เอกของรายการนี้คัมแบ็กทีเคยุทธนาที่จริงคู่นี้ต่อหนัก1 ปอนด์ผมไม่เป็นทีเด็ดครับทีแรก เพราะว่าคัมแบ็กนี่ศอกคมแข้งเนียนหมัดหนัก เพชรกิตติในประเภทนอกได้ในดีแต่ว่าช้ากว่า กระดูกมันก็เป็นรอง แต่เมื่อเช้าเนี่ยมาลดอยู่3 ปอนด์หนักหนักหน่อย เข้าไปที่คัมแบ็กไว้ไม่นับไม่น็อกไม่ลงไม่หล่น ราคาไหลก็ตัวบางตัวเอาถ้าแพ้คือพลิกแพ้ ราคาแพงท้ายๆและคนนี้อาจจะม้วนเดียวจบได้ เข้าไปที่คัมแบ็กแล้วออกตัวบางทุนเอานะครับสรุปเมื่อรักเมื่อชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่ยอดขัน ช้างนครศรี คู่ที่2เป็นเด็ดในรายการครับเพชรวิชัยเพชรเขตเพชรดีกว่าค่อนข้างเยอะ คู่ที่3ชอบไปที่เมาคลีลอยบน2ยกก่อน เดินจับเดินทีเดินเบียดท้ายๆเอาอยู่ และคู่เอกรายการวันนี้เข้าไปที่คัมแบ็ก ไม่ร่วงไม่หล่นก็ตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็จะได้ถังเข้าไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนา ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ